โบนัส All Sale Sponsor เป็นโบนัสที่ทางบริษัทนำยอดขายจากการซื้อแพ็กเกจของท่านสมาชิกในแต่ละเดือน มาแบ่งให้กับนักธุรกิจ Indeem โดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกคือโบนัส All Sale Sponsor 2% สำหรับสมาชิกที่เริ่มต้นธุรกิจ Indeem ด้วยแพ็กเกจไซส์ S Premium บริษัทจะนำยอดขายทั้งเดือนมาแบ่งออกเป็น 2% และนำรายได้ส่วน 2% นี้ มามอบให้กับท่านสมาชิก ภายใต้เงื่อนไขที่บริษัทกำหนดดังนี้ สมาชิกที่เริ่มต้นธุรกิจด้วยแพ็กเกจ S Premium จะต้องทำการแนะนำตรงสมาชิกใหม่จำนวน 4 คน โดยแบ่งลงผังองค์กร ฝั่งซ้าย 2 คน ฝั่งขวา 2 คน โดยที่บริษัทไม่ได้กำหนดว่าสมาชิกใหม่ที่เข้ามานั้น จะเริ่มต้นธุรกิจด้วยแพ็กเกจใดก็ตาม ขอเพียงท่านสมาชิกทำตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด แนะนำตรงสมาชิกใหม่ลงฝั่งซ้าย 2 คน ฝั่งขวา 2 คน เท่านั้นก็ถือว่าผ่านคุณสมบัติ โดยท่านสมาชิกที่ผ่านคุณสมบัติทุกคนในเดือนนั้น ทางบริษัทจะนำรายได้ตัว 2% นี้มาแบ่งให้เท่ากันทุกคน โดยรายได้จากโบนัส All Sale Sponsor 2% นี้จะถูกโอนเข้าบัญชีของท่านสมาชิก ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนถัดไป สำหรับสมาชิกที่เริ่มต้นธุรกิจ Indeem ด้วยแพ็กเกจไซส์ L Premium และแพ็กเกจไซส์ L Premium Future ทางบริษัทจะนำยอดขายทั้งเดือนมาแบ่งออกเป็น 5% และนำรายได้ส่วน 5% นี้ มามอบให้กับท่านสมาชิก ภายใต้เงื่อนไขที่คล้ายกัน โดยท่านสมาชิกที่เริ่มต้นธุรกิจ Indeem ด้วยแพ็กเกจไซส์ L Premium หรือ L Premium Future จะต้องทำการแนะนำตรงสมาชิกใหม่ในเดือนนั้นจำนวน 2 คน โดยแบ่งลงผังองค์กร ฝั่งซ้าย 1 คน ฝั่งขวา 1 คน โดยที่ทางบริษัทไม่ได้กำหนดว่าสมาชิกใหม่ที่เข้ามาในองค์กรของท่านนั้น จะเริ่มต้นธุรกิจด้วยแพ็กเกจใดก็ตาม ขอเพียงท่านสมาชิกทำตามเงื่อนไขที่บริษัทกำหนด แนะนำตรงลงฝั่งซ้าย 1 คน ฝั่งขวา 1 คน เท่านั้นก็ถือว่าผ่านคุณสมบัติแล้ว โดยสมาชิกที่ผ่านคุณสมบัติทุกคนในเดือนนั้น ทางบริษัทจะนำยอดโบนัส All Sale Sponsor 5% มาแบ่งเท่ากันทุกคน โดยรายได้จากโบนัส All Sale Sponsor นี้จะถูกโอนเข้าบัญชีของท่านสมาชิก ทุกวันศุกร์ที่ 2 ของเดือนถัดไป